ค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดียามสายนะคะ สายของวันนี้เมย์ก็พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ มาเที่ยวรอชมวัดกันนะคะก็วัดเก่าวัดโบราณนะคะ สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาวัดนี้ชื่อว่าวัดสุราษฎร์นะคะ วัดสุราษฎร์รังสรรค์หรือว่าวัดดอนนะคะเพื่อนๆค่ะก็ไปนะคะเพื่อนๆ ก็วันนี้เมย์ก็มาหลายรอบแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็วนๆเวียนๆอยู่แถวๆวัด แถวๆนี้นะคะ ก็ยอดจะเป็นธงหมดเลยนะคะ วัดแถวนี้ก็อยู่ติดริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ อยู่ในตำบลอำเภอสามโคกนะคะเพื่อนๆค่ะ ตำบลสามโคกอำเภอสามโคกจังหวัดราชบุรีนะคะก็เป็นสวนหย่อมที่ทางวัดจัดไว้ด้านหน้านะคะเพื่อนๆค่ะ นะคะ ก็สวยงามนะคะ สวยงาม ค่ะไปเดินชมกันนะคะ ช่วงนี้โบสถ์ก็ปิดซ่อมนะคะ ตั้งแต่เม มาคราวที่แล้วแล้วหลวงพ่อนะคะ เป็นหลวงพ่อจำอยู่ในโบสถ์นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็กำลังบูรณะซ่อมแซมทำภาพประติมากรรมตั้งแต่เมมาคราวที่แล้วก่อนที่จะกลับบ้านแล้วค่ะ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงเข้าพรรษานะคะ วัดต่างจะปิดนะคะไม่ค่อยได้ให้แล้วก็วัดนี้ก็จะเป็นวัดไม่ใช่วัดเปิดสำหรับการท่องเที่ยวเหมือนวัดวัด ค่ะวัดเปิดท่องเที่ยวเขาจะเปิดประจำนะคะ มาแถวแถวบ้านนี้แถวนี้ก็ จะเป็นวัดที่แบบว่า วัดเก่าวัดโบราณนะแต่ก็สามารถมาเที่ยวชมได้นะคะก็บรรยากาศสวยงามนะคะ วัดอยู่ติดริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะเพื่อนๆค่ะโบสถ์โบสถ์ถึงแม้จะเก่าแต่ก็คงความสวยงามนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ บรรยากาศ มีปลูกดอกไม้ไว้รอบเลยนะคะ ดอกไม้แล้วก็เป็นเบาะอ่า นี่นะคะ ไม้มงคลก็มีนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็พระแถวนี้จะแบบว่าดูแลวัดกันสะอาดสะอ้านนะคะ ก็ทำความสะอาดกันดีนะคะเพื่อนๆค่ะ ชมดอกไม้ไปด้วยนะคะ <laughs> ชมดอกไม้นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ดอกเทียนนะคะ นี้จะเป็นอ่า เขาเรียกนะ อะไรนะบอนสีหรืออะไรนะคะ เมย์ก็ไม่ค่อยเรียกไม่ค่อยถูกนะคะ สวยงาม ก็รอบโบสถ์เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ รอบโบสถ์เลย จะตกแต่งประดับประดาไปด้วยดอกไม้นะคะ วัดนี้จะจัดสวนหย่อมก็สวยนะคะ พระก็ทำกันเองนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะ ก็บรรยากาศรอบๆโบสถ์นะคะ โบสถ์ก็ยังคง ทำอยู่นะคะบูรณะซ่อมแซมทำอยู่เป็นที่เมมาคราวที่แล้วเป็นทำภาพประติมากรรมนะคะ ช่างกำลังทำอยู่เปิดเข้าไปพอดีเลยกำลังตั้งนั่งร้านไว้เต็มเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็นี่ด้านหน้าของ ด้านหน้าของวัดนะคะ โบสถ์จะอยู่ด้านหน้านี้ก็เป็นศาลานะคะศาลาก็จะมีสองสองชั้นนะคะเพื่อนๆส่วนมากก็จะใช้ปฏิบัติกิจกันเป็นศาลาชั้นล่างนะคะชั้นบนนี้ไม่เคยได้เข้าไปเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ เดินเลาะไป เอ๊ะไม่รู้เม ซูมภาพไว้หรือเปล่าไม่น่าใช่เนาะ แดดร้อนมากๆเลยนะคะวันนี้แดดแรงมากๆเลย แต่เช้าเลยนะคะแดดจ้าเลยนะคะบริเวณ เดี๋ยวไปเดินบริเวณชายน้ำด้วยกันกับเมย์นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ ตกแต่งดอกไม้ต้นไม้สวยงามนะคะ วันนี้มีงานบ่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ยังมีเต็นท์มีอะไรแล้วก็มีร้านอาหารนะคะร้านอาหาร ร้านอาหารอยู่ริมฝั่งแม่น้ำพระเจ้าพระยาหนึ่งร้านนะคะ ตั้งตั้งใจ ตั้งใจจริงนะคะเปลี่ยนชื่อบ่อยนะคะ เมย์มาคราวที่แล้วยังชื่อมุกอยู่เลยนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะ ศาลา ศาลาการประเรียนด้านล่างนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ หอระฆังนะคะก็จะมีกฐินพระป่าวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะเพื่อนๆค่ะ ใครที่อยากมาร่วมทอดกฐินสามัคคีนะคะ นี่นะคะเดือนตุลานะคะเพื่อนๆค่ะก็ส่วนใหญ่จะเป็นประมาณนั้นเนาะ ดูนะคะ ศาลาจะมีสองที่นะคะศาลาเล็กศาลาใหญ่นะคะแล้วแต่ปฏิบัติกิจ น้อยใหญ่ หอระฆังนะคะหอระฆัง ก็บริเวณวัดนะคะ ทราบวันนี้มีงานอะไรนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่ว่าเป็นวันหยุดนะคะ ก็จะมีงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะคะแต่ว่ายังไม่มีกำหนดนะคะยังไม่มีกำหนดนะคะว่าวันไหนนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็มีเคยมาก่อนที่จะกลับบ้านก็มางานเทศมหาชาติเนาะค่ะ นี่นะคะ คาถาขอลาภนะคะพระอุปคุตนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ใครผ่านไปผ่านมาก็สามารถมา ขอโชคขอลาภขอพรได้นะคะที่วัดสุราษฎร์รังสรรค์นะคะหรือว่าวัดดอนนะคะเพื่อนๆค่ะมีเติมทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงด้วยนะคะ พระประจำวันนะคะเพื่อนๆค่ะ ร่วมบุญทำบุญชำระหนี้สงฆ์นะคะค่าน้ำค่าไฟตรงนี้นะคะเพื่อนๆก็ข้างใน จะเป็นหอ เมย์ก็ไม่เคยเข้าไปนะคะตรงนั้น ไม่ทราบว่าเป็น เป็นหออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ก็จุดทำบุญก็จะอยู่ด้านนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ไปค่ะ ไปชมชายน้ำกันนะคะ ค่อยมาทำบุญนะคะ ชำระหนี้สงฆ์นะคะ เดี๋ยวคลิปจะยาวมากไปนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ มาตัดคลิปลงคลิปมาชม บรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ มีให้อาหารปลาด้วย แต่ว่าเป็นหยอดตู้วันนั้นเมย์หยอด หยอดไปแล้วว่าอาหารมันไม่มานะคะ มันไม่ลง น้องปลาเลยอดกินเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าไม่รู้ว่าตู้เสียหรือเปล่านะคะ นี่มีที่นั่งเล่นนะคะ เป็นศาลาเป็นหย่อมๆหย่อมๆนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะ ก็บรรยากาศสดชื่นถ้ามาช่วงเช้าทีนี้ เมย์มาสายแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ออกมาก็เก้าโมงเช้าแล้วนะคะ นี่แดดร้อนมากๆเลย ก็บรรยากาศยามเช้า ก็มีท่าจอดเรือนะคะ ก็จะเป็นเรือลากจูงสินค้านะคะ เขามาจอดที่ท่านี้นะคะ ว่าท่าน้ำวัดดอนนะคะ วัดดอนหรือว่าวัดสุราษฎร์รังสรรค์นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ไปชมบรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำนี้นะคะ เมย์หยอดแล้วนะคะ อาหารไม่ออกนะคะ น้องปลาอดกินเลยนะคะ คราวที่แล้ว ไม่ทราบว่าใช้ได้หรือยังนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ติดต่อ บริจาคให้อาหารปลาได้นะคะ ก็ ขายเป็นกระสอบติดต่อเจ้าอาวาสนะคะ เบอร์โทรตามนี้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้ทันสมัยนะคะ ไปบริจาค อ่า <laughs> โลงศพก็ใช้ยิง คิว อาร์ Code ได้นะคะ แต่แต่ละวัดเดี๋ยวนี้พัฒนาไปเยอะมากๆเลยนะคะ ก็บรรยากาศ อ่า มุมไกลๆของบริเวณวัดนะคะเพื่อนๆค่ะ มาค่ะ ก็ เลาะริมน้ำกันนะคะ มาชมบรรยากาศสดชื่นริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงนี้น้ำเหนือมาเนี่ยดูน้ำนะคะ สีเป็นดินเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> โอ้ว้าว เรือนะคะ เรือปลูกต้นไม้นะคะ มีปลาด้วยเพื่อนๆ นี่นะคะ ไม่รู้ปลาอะไรเดี๋ยว แดดส่องมองก็ไม่ค่อยเห็นเลยนะคะ จะซูม ว้าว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  เห็นไหมคะ เห็นไหม <laughs> เมย์ก็มองไม่ค่อยเห็นนะคะเพื่อนๆค่ะ อืม แต่น้ำมันขุ่นนะคะ เป็นปลาเล็กๆนะคะ ปลาเล็กๆ ซูมกลับก่อนนะคะ เดี๋ยวจะ เวียนหัว ก็บรรยากาศนะคะ ฝั่งนู้นก็จะมีวัดด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ว้าวว้าวว้าว บรรยากาศริมฝั่งเจ้าพระยากันนะคะ เป็นท่าจอดเรือ นู่นนี่ลิบๆวัดที่เมย์ไปวันก่อนอยู่นู่นนะคะ ก็แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เชื่อมต่อกันวัดตรงนู้นก็เป็นวัดอัมพุวนารามนะคะเพื่อนๆค่ะ นู่นวัดสามัคคิยารามที่เมย์เดินผ่านเมื่อกี้นะคะเพื่อนๆเมย์เดินมาวัดติดกันนะคะกำแพงรั้วติดกันเลยสองวัดนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็จะเป็นท่าจอดเรือลากจูงนะคะ มีเรือลากจูงหลายลำมากๆ โอเคนะคะเพื่อนๆค่ะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ติดตามรับชมคลิปนะคะ พามาชมวัดนะคะ ก็เป็นวัดสุราษฎร์นะคะ ตรงนี้เป็นวัดสุราษฎร์รังสรรค์นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจแอดเมย์ด้วยนะคะแอดเมย์กล่าวขอบพระคุณล่วงหน้านะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ Thank you so much, my friend, for your support my May channel all the time and for you watching the video my May channel. Thank you. Bye bye.